มาดูบรรยากาศกลางคืนค่ะเนาะ ฝนตกพี่น้อง ฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำนะคะเนาะ พาออกมาฝนลิ่นเลยเย็นสบายนะคะเนาะ อากาศดีดีพี่น้องเนาะ อากาศดีๆเลยฝนตกนะคะกลางคืน ฝนลิ่นเนี่ยนี่พี่น้องอุ้ย สัตว์บ่ ฮัลโหลไม่ได้นี่ไม่เนาะ อย่าว่าอีหยังได้นี่ไม่ ไว้ใส่บุ ที่จริงเขาก็เสียบติดไว้นี่ละว่านี่ เนาะนี่คือไม้ นะคะ ฝนตกอากาศดีค่ะเพื่อนๆ ฝนตกอากาศดีมากเนาะ สดชื่นเลย ฝนตก อากาศดีๆเนาะพี่น้อง ส่งงานรอบดึกนะคะรอบเย็นๆเนาะ รอบเย็นๆ หางานส่งกันอีกแล้วเพื่อนๆเนาะ หางานส่งกันอีกแล้วจ้า ส่งงานคือเก้าพี่น้องเอ้ย ส่งงานเลยจ้าเด้อ ตากฝนให้เบิ่งกัน เย็นสดชื่นนะคะเนาะ เย็นสดชื่น รับบรรยากาศแบบนี้เนาะ บรรยากาศ ฝนตกนะคะ ดูบ้านกาหลงนะคะ นี่คือบ้าน กาหลงจ้า วิวเบิงวิวอยู่ข้างนอก รอบบ้านนะคะตอนกลางคืน อุ้ย ตอนกลางคืนก็จะประมาณนี้ พี่น้องเห็นหม่องไทยถ้ำกาหลงไหม เดี๋ยวมาให้ดูที่ถ่ายทำเนาะ ให้มาดูที่ถ่ายทำตอนกลางคืนเอ้ยตอน ตอนเช้าเนาะค่ะเนาะนี่คือ ไหน เห็นไหมคะนี่เข้ามาเข้ามาในร่มดีกว่า นี่คือที่ถ่ายทำเนาะ เนี่ยที่ถ่ายทำ อ้าวไม่แมนมองไม่เห็น ที่ถ่ายทำก็จะประมาณนี้นะคะ นี่กาหลงกับที่อยู่แถวนี้แหละเนาะ อยู่แถวนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะคะเนาะ <laughs> ก็อีกที่หนึ่งก็ตรงนี้นะคะที่ถ่ายทำกาหลงเนาะ ก็จะนั่งตรงนี้มีโต๊ะนะคะ มีโต๊ะ มีรอบบ้านนะคะเนาะรอบบ้าน นั่นก็คือ เห็นไหมคะมุม อันนี้คือที่กาหลงนั่งถ่ายกินส้มตำเนาะ มองนี้นั่งกินส้มตำ ฟังทางผุนเป็นมุมกาแฟเนาะค่ะเนาะ มุมมุมกาแฟหมองมันมืดผุนเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือมุมกาแฟ มุมกาแฟไม่ใช่กาหลงเห็นบ่นี่นี่เออนี่นี่มุมกาแฟนะคะโอ้ยกล่องก็ได้ มุมกาแฟ อันนี้ที่มุมมุมกินข้าวกินส้มตำกันนะคะ ถ้าเอารถออกมันก็จะกว้างนะคะเนาะ เอารถออกกว้างเลยเนาะ แต่ฝั่งนี้ออกไม่ได้ฝั่งนี้ ออกอีกกว้างเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องลูกชายนะคะ สีฟ้าสองประตู สองประตูสองอัน ก็คนละห้องนะคะ ห้องลูกชายคนเล็กคนโตเนาะ มีสองห้องเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือคือประตูบ้านกาหลงเนาะค่ะประตูเข้าบ้านกาหลงเนาะ ประตูเข้าบ้านกาหลงนะคะ ยืนตากฝนให้ ตากฝนนั่นให้เพื่อนเพื่อนเบิง <laughs> ยืนตากฝนนะกะ อยากคุยกับเพื่อนๆเนาะ ตากฝนนะคะ นี่ตากฝน อากาศเย็นสดชื่นเนาะค่ะเนาะ โอ้แม่ใหญ่นี่คำแล้วยังหาคลิปส่งอยู่เนาะค่ะเนาะส่งเบิดมือพี่น้อง ส่งคลิปทั้งวันนะคะเนาะ ส่งคลิปเบิดมือแล้วค่ะเนาะ ตาตุบตาโปเบิดละ <laughs> ตาตูบตาโปเบิดแล้ว นะคะเนาะฝนตกฝนลิ้นนะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นอีกสถาน มองนี้ก็ มองรถ รถอันลูกซ้ายเขาไปอีกคันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เขาไปทำงานกัน ไปทำงานกันค่ะ นี่ก็มุมส้มตำเนาะ มุมตำบักฮุงกะหลงเห็นบ่ มุมตำบักฮุง เย็นสบายเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มีมุมกาแฟ มุมกาแฟก็มีเด้อค่ะนี่เด้อนี่มุมกาแฟ ตรงนี้ก็จะไปแฝนเปนะคะเนาะก็เว้าไปซื่อๆแหละพี่น้องว่ามีผู้อยากฮู้ดอกแต่ก็อยากเว้าเนาะ นี่ค่ะเนาะ ก็ไม่มีใครอยากรู้หรอกแต่กะหลงก็อยากพูดเนาะ ตรงนี้คือมุมกระต่ายน้อยเห็นไหมคะ นี่ตอนเย็นกะหลงก็มานั่งกินปูเสือนั่งกินข้าวทานข้าวอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วมันก็จะมีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้เนาะเพื่อนๆ แล้วก็เราก็มานั่งปูเสือนั่งทานข้าว เขาเรียกทานข้าวนอกบ้านแต่แค่นอก ไม่ใช่นอกบ้านนะคะ แค่ไอ้นี่นะ ทานข้าวนอกบ้านนะคะ ตรงนี้ก็เป็น หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ หญ้าปลูกนะคะนี่หญ้าปลูกเนาะ แต่ว่าเราเอาหินในนี่มาทับ แล้วมันก็ขึ้นใหม่นะพอ พอดินมันทรุดลงมันก็ต่ำลงแล้วก็เอาก้อนหินมาใส่อีกนะคะ มันก็หญ้าก็เกิดขึ้นมาอีกเนาะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเป็นบ่เต็มจักเทื่อค่ะนะ ว่าจะให้มีเดินหญ้ามันก็เลยบ่เต็มจักเทื่อ ถ้ากาหลงบ่มักอยากมีหญ้าดอก กาหลงบอกว่ามีแต่ก้อนหินน่ะมันยังคอยสิดูสะอาดตาเนาะค่ะเนาะ มีแต่ก้อนหินมันก็ดูสะอาดตาดีเนาะเพื่อนๆ มุมพุ่นกะเป็นมุมเตาถ่านเนาะ เตาถ่านสำหรับก่อหั่นเฮ็ดอันปิ้งย่างเนาะค่ะเนาะ ถ้าอยากปิ้งย่างก็ไปอยู่มุมนั้นเนาะ แต่ครัวที่จริงครัวก็อยู่ในบ้านเนาะ พี่น้อง ว่ามันหยังนะกาหลง รู้สึกว่ามันจะบวมนะคะ เนาะ บางทีก็ เราคนป่วยนะคะ ต้องสังเกตดูตัวเองเนาะ พี่น้อง กาหลงกับเที่ยวสังเกตเจ้าของเนาะค่ะเนาะว่าจะมีหม่องใดป่องขึ้นมาอีกบ่เนาะ บางทีมันก็คิดหนัก บางทีเราคิดหนักเนาะเรื่องสุขภาพเราเนาะเนี่ยมาเรื่องสุขภาพอีกแล้วเนาะ เหมือนว่ามันป่องขึ้นนะคะ รักกันเมื่อยังหายใจเด้อค่ะพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านเนาะ รักกันเมื่อยังหายใจนะคะเนาะ ในถ้าเราเป็นอะไรมาเนาะ เราเป็นอะไรมาเราจะไม่ได้รักกันเด้อเพื่อนๆเนาะ กาหลงก็ฝาก เบิ่งเบิ่งฝากเบิ่งฝากแยงกาหลงแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากเบิ่งฝากแยงกาหลงแหน่เด้อจ้าเนาะ กาหลงสำหรับกาหลงแล้วก็ ใช้ชีวิตคือความหมาย พูดง่ายๆเนาะ ชีวิตบั้นปลายเนาะค่ะเนาะกาหลงก็เป็นชีวิตบั้นปลายกาหลงเหอะ เนาะก็บ่รู้ดอกว่าสิอยู่ได้โดนอีกส่ำใดเนาะ โรคภัยย้านโรคภัยมาเบียดเบียนเนาะค่ะเนาะแต่มันก็เป็น ถ้าเป็นขึ้นมาอีกก็คือจั่งรักษาบ่หายดอกกาหลงก็เชื่อเชื่อในแบบนี้เนาะค่ะเนาะถ้าเป็นมาอีกมันก็คงจะรักษาไม่ได้เนาะ แต่ในช่วงนี้เราก็ยัง เฝ้าสังเกตอาการตัวเองเนาะค่ะเนาะ บ่มีหยังดอกแต่กาหลงก็อยากเว้าเนาะ มีหยังเราก็เว้าสู่กันฟังเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะเว้าสู่เพื่อนๆฟังเนาะ บางคนเพิ่นก็สิรับฟังเราเนาะค่ะเนาะ ก็ขอฝากเป็นกำลังแรงใจให้กาหลงแหน่เด้อค่ะเด้อ พี่น้องเพื่อนๆเนาะ บ่รู้ว่ามันหม้องใดมันสิป่องขึ้นบ่ป่องขึ้นเนาะเวลาไปหาหมอหมอก็ชอบคลำหม้องจั่งซี้กาหลงก็บ่เข้าใจความหมายว่าหรือว่าหน้าเรามัน เหมือนว่าจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าเนาะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ จะชัดเจนไหมคะน่าจะชัดเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะค่ะเนาะพูดแล้วไม่เห็นบางยายพูเลย เนาะอากาศฝนตกนะคะ ฝนตกปล่อยๆเนาะค่ะตกแห้งไปแล้วรอบนึงเนาะ ตอนนี้ก็ตกปล่อยๆนะคะกาหลงจะมาลงช่อง ช่องวิดีโอเอวิดีโอ YouTube เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เพื่อนๆขอบคุณทุกการสนับสนุนกาหลงเด้อจ้ะกาหลงหลงทางกสิทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นเพื่อเป็นกำลัง พลังผลักดันเนาะค่ะเนาะพลังผลักดันให้กันเนาะ ค่ะเนาะสำหรับบางทีกาหลงไปพ้อคนป่วยกาหลงกับเมื่อยมอยน้ำเพิ่นเด้พี่น้องเนาะ กาหลงกับ ไปพ้อเพิ่นกาหลงกับรู้สึกเมื่อยล้าน้ำเพิ่นในการเห็นคนป่วยจั่งซี้เนาะกาหลงเจ้าของก็ผ่านมาเนาะค่ะเนาะผ่านมาเจอ ในช่วงที่ว่าแย่ที่สุดพี่น้องเอ้ยกาหลงนี่ช่วงนั้นกาหลงแย่ที่สุดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ทุกมื้อนี้เนาะแต่กี้กาหลงตอนกาหลงป่วยช่วงช่วงแรก ก็เออยังว่ามีพอได้จับได้บายเนาะพี่น้อง แต่ถ้าเป็นอีกรอบนี้กาหลงคือสิ บ่มีฮอดแนวสิรักษาเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณเด้อค่ะก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กาหลงนำเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะขอบคุณทุกการสนับสนุนเนาะค่ะเนาะ รักกันเนาะค่ะพี่น้องรักกันเมื่อยังหายใจเนาะค่ะเนาะ กาหลง ต้องการมืออีกข้างหนึ่งเนาะค่ะเนาะต้องการมืออีกข้างหนึ่งมาที่จะมาทำหัวใจใส่กันเนาะค่ะเนาะขอบคุณเด้อค่ะเด้อ